สรรหามาเล่าของช่องของโอวันนี้นะคะ โอก็อยากจะชวนคิดชวนคุยในเรื่องของมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งของคุณจีน่านะคะ ก็คือ Wonder JN ซึ่งโอก็ได้เห็นแล้วแหละคลิปที่เกี่ยวกับ การ follow IG ของผู้ชายสะท้อนคุณภาพของผู้ชายแบบไหนนะคะ ซึ่งพอ ส่วนตัวโอนะ โอเข้าไปฟังแล้วก็ คิดวิเคราะห์แยกแยะ โอว่ามันไม่มีอะไรให้เป็นประเด็นที่น่าจะเอามาดราม่าได้เลยนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าทำไมคนเราจะต้อง เหยียดหรือแบ่งเกรด อันนี้ก็แล้วแต่ทัศนคติของคนที่ฟังแล้วจะตีความหรือจับใจความได้ว่าอย่างไรในส่วนของคลิปคุณจีน่านะ เอาละค่ะ ทีนี้มาเข้าประเด็นของโอ คลิปนี้ค่ะทำให้โอนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ หลายปีก่อน แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอก็ไปเจอบทความคอนเทนต์จิตวิทยา ที่เขาบอกว่าจิตวิทยาเกี่ยวกับผู้ชาย ถ้าเราสังเกตว่า IG ของผู้ชายนะคะ ที่ follow ผู้หญิงที่ โป๊เปลือยนะ คือแน่นอนผู้ชายอาจจะ follow ผู้หญิง อาจจะเป็นแบบ ที่ไม่ได้โป๊เปลือย อาจจะเป็นที่ทำงานหรือเพื่อนอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะ ทีเนี้ยในหลักจิตวิทยาทฤษฎีจิตวิทยาเนี้ยได้เล่าถึงว่าถ้าผู้ชายที่เขากด follow ผู้หญิง ภาพผู้หญิงที่เป็นเซ็กซี่เซ็กซี่ ภาพผู้หญิงโป๊เปลือยเนี่ยนะคะ เขาบอกอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าผู้ชายเหล่านี้มีโอกาสได้ มีเพศสัมพันธ์ มีพสพ กับผู้หญิงที่โป๊เปลือยแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ ถ้าเขามีโอกาสได้มีพสพ เขาจะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้น ทีนี้เกี่ยวกันยังไง ก็คือว่าเหตุการณ์นั้นนะคะ ก็ มันทำให้โอไปเจอสิ่งนั้นนะคะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยโอเองก็เริ่มระแคะระคายแล้วว่าผู้ชายที่เราคบอยู่เนี่ย เขา ดูเปลี่ยนไป และสุดท้ายเนี่ยนะคะ โอก็ ไป ทราบทีหลังในภายหลังว่าเขาเนี่ยได้ไป คบหาหรือมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนึง ตอนที่โอรู้เนี่ย โอก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ทีนี้มันทำให้โอเนี่ยกลับไปดูใน IG ของผู้ชายคนนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่ง มันตรงแล้วก็เป็นผู้หญิง ที่ชอบแต่งตัวโป๊เปลือย แต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่ แบบแนว ล่อผู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นคนที่เขากด follow อยู่จริงๆ ซึ่ง โอ้นี่อึ้งเลย คือตอนที่ เห็นคอนเทนต์จิตวิทยาอันเนี้ยนะคะ โอก็ไม่ได้คิดอะไร คือ โอเห็นคอนเทนต์เนี้ยเป็นบทความใน IG จำได้ แต่ก็กดบันทึกเซฟไว้ แต่ถ้าไปขุดมาเดี๋ยวจะเอาให้ดู แล้วมันโอก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงว่ะ ทำไมมันตรงขนาดนี้นะคะ และทีเนี้ยคือที่โอรู้ได้ว่าเป็นผู้หญิงคนเนี้ย ก็เนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยนะคะก็ได้ทำการโพสต์เกี่ยวกับเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นคนนี้หรือเปล่า เราก็เลยเอาไปเทียบดู นะคะ ก็ตรงกับผู้หญิงที่แต่งกายโป๊เปลือยที่ผู้ชายที่เราคบอะ ที่ผู้ชายที่เราคบอยู่คุยอยู่อะ follow เขาไม่งงใช่ไหม ทีนี้พอโอมาเห็นคอนเทนต์เนี่ยกับคุณจีน่าเนี่ย จริงๆจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้คิดอะไรดราม่า นะโอว่าการที่เราเลือกเสพคอนเทนต์การที่ เราเลือก follow คอนเทนต์แบบไหน นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือสภาพแวดล้อม ที่เราสร้างให้กับตัวเราเอง นะคะคือโอไม่ได้จะตัดสินว่าผิดถูก โอว่ามันเป็นทัศนคติและมันเป็นการเรื่องของการชอบหรือไม่ชอบใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองและตัวโอเองก็ไม่ได้บอกว่า ตัวโอถูกต้องที่สุดนะคะก็คือ แค่เอามาแชร์กันนะคะ แล้วทีเนี้ยโอก็เลย มองว่าทำไมต้องดราม่าขนาดนี้ เขาก็แค่บอกว่ามันสะท้อนคุณภาพ ซึ่งทีเนี้ยคุณลองคิดดูนะ สิ่งที่เราเลือกเสพเลือกกด follow เลือกกดติดตามเนี่ย แปลว่าเราเลือกที่จะเห็นสิ่งนั้นบ่อยๆใช่ไหมคะ พอเราเลือกที่จะเห็นสิ่งนั้นบ่อยๆนั่นก็คือ เราเริ่มยืนยันแล้วว่านี่คือสภาพแวดล้อมที่เราจะเลือก ให้อยู่รอบตัวเรา ก็ไปคิดกันเอาเองว่าอะไรยังไงแต่โอก็ ชอบนะแล้วคือโอก็เห็นบางคอมเมนต์มันก็ดราม่าหนักๆนะคะคือคุณจีน่าเนี่ยเขาก็ ทำคอนเทนต์แบบ mindset ผู้หญิง ควรพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งส่วนตัวโอก็เห็นด้วยนะคะแล้วก็เขาก็เอาประสบการณ์ของเขาเนี่ยมาแชร์ซึ่งโอว่าคนแบบนี้น่านับถือ นะคะคือเขาอาจจะเคย มีประสบการณ์ที่ เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ดีไม่งามในแง่ของคนเสพนะแต่โอว่า โอชื่นชมและนับถือในการที่เขากล้าแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เขากล้าที่จะพัฒนาตัวเองแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะไม่มีที่สิ้นสุดนะเพราะว่าโอว่าธรรมชาติของคนเรานะถ้าเราไม่ได้คิดว่า เราจะพัฒนาอะไรโอว่ามันก็เหมือนเราเริ่ม นับเวลาถอยหลังให้กับตัวเอง ซึ่งโอว่าแบบเนี้ยคอนเทนต์แบบเนี้ยที่มีมาเยอะๆอ่ะนะ คอนเทนต์ชวนพัฒนาตัวเองอะไรแบบเนี้ยโอว่ามีมาให้เห็นเยอะๆยิ่งมันเจอหน้าฟีดเยอะๆโอว่าข้อดีก็คือว่า มันเป็นการแจ้งเตือนสติเรา บางทีเราอาจจะเสียสมาธิบางทีเราอาจจะไปโฟกัสหลายๆเรื่องในชีวิตเราแต่พอเราเจอคอนเทนต์ดีๆอ่ะ หลายๆครั้งนะโอก็ได้ข้อคิดได้กำลังใจดีๆจากคอนเทนต์ดีๆเหมือนกัน แต่โอก็ไม่ได้บอกว่า คอนเทนต์อื่นแย่นะ ฟังอย่างนี้ก่อนคือถ้าฟังช่องโอต้องแบบ คิดให้เป็นกลางที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ คือเราจะไม่ตัดสินว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีและอันไหนแย่อันไหนไม่แย่ เพราะทุกคอนเทนต์ เขามีกลุ่มเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว ไม่มีใครหรอกค่ะที่ผลิตคอนเทนต์ ที่ทำโพสต์ทำอะไรมาเพื่อคนทั้งโลกไม่มีค่ะ เขาทำมาเพื่อกลุ่ม เป้าหมายที่คิดเหมือนเขา เขาทำมาเพื่อกลุ่มเป้าหมาย ที่ ต้องการ แบบเขานึกออกไหมอย่างเช่นเหมือนเราอยากผิวขาวขึ้นคอนเทนต์มันก็ต้อง ขาวขึ้นไหมอะไรประมาณนี้คือไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าทุกๆอย่างค่ะมันส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าโอ้มองว่าที่มันดราม่าเนี่ยคือคุณไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเขา นึกออกไหมแต่คุณก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่า ทำไม just ทำไมตัดสินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเขาไงแต่จริงๆอ่ะโอ้ว่าทุกช่องทุกคอนเทนต์ทุกคน เขามีกลุ่มเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ใช่คุณเสพอะไรไปแล้วคุณรู้สึกว่า ไม่ชอบนะคะปลายนิ้วของคุณสามารถบล็อกได้ปลายนิ้วของคุณสามารถแบบ ทำได้ทุกอย่างเลยอะนึกออกปะ ไม่บล็อกก็กด unfollow ถ้ามือมันเผลอไป follow ถ้าแบบว่าเราส่องๆแล้วอุ้ยไปกด follow เขาถ้าแบบส่องๆอยู่ไปกดติดตามเขาเฉยเลยก็ ถ้าเด้งมาอีกก็ไปเช็ค เพราะว่า โอ้ว่า เอาเวลาที่จะมาคิดอะไรดราม่าเนี่ย เอาไปทำอย่างอื่นนะให้เรารู้สึกแย่น้อยลงกับชีวิตนะนึกออกปะ อันนี้โอชวนคิดชวนคุยนะก็นี่คือสไตล์โอเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ผ่านมาช่องนี้แล้วเราไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายหรือว่าไม่ชอบ ปลายนิ้วของคุณเลยค่ะ ทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่ช่องโอหรือคลิปของโอนะคือ เราชัดเจนอะนึกออกไหมอย่างโอเนี่ยโอรู้สึกว่า อ่ะเรากดติดตามอะไรไว้วะแล้วบางทีอะไรบางอย่างผ่านมาบ่อยอ้าวเราติดตามหรือเปล่าพอไปเช็คดูอ้าวเราก็ไม่ได้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชอบเราก็ทำยังไงคะ ปลายนิ้วเลยค่ะบล็อก เนาะ เอาเวลาที่มาดราม่าเนี่ยโอว่าเอาไปทำอะไรได้หลายอย่าง เอาไปเล่นเกมก็ได้ เอาไปอ่านหนังสือก็ได้ เอาไปทำอะไรที่คุณชอบอะค่ะ เนาะประมาณนี้